ผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่ครับตรวจโรงแรมขนาดเล็กในชุมชนล่ามช้างนะครับของจังหวัดเชียงใหม่รับฟังปัญหาพร้อมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กที่ขัดต่อกฎหมายธุรกิจโรงแรมครับ พลเอกวิทยวัฒน์รัชตะนันท์นะครับประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจโรงแรมขนาดเล็กในบริเวณชุมชนล่ามช้างตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่เนื่องจากพื้นที่โรงแรมนะครับเป็นโรงแรมขนาดเล็กที่มีรวมกัน 200 แห่งอยู่ในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการใช้อาคารที่อยู่อาศัยเดิมมาดัดแปลงเป็นโรงแรมขนาดเล็กทำให้ขัดต่อกฎหมายด้านการประกอบธุรกิจโรงแรมครับจึงได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถประกอบกิจการได้เนื่องจากในพื้นที่นี้ส่วนมากนะครับคุณผู้ชมเป็นอาคารเก่าแก่ไม่มีลักษณะเป็นโรงแรมตามกฎหมายและก็ไม่สามารถดัดแปลงได้ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าวทางคณะผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้ลงพื้นที่ครับเพื่อรับทราบข้อมูลปัญหาต่างๆเพื่อหาแนวทางให้กับประชาชนสามารถประกอบการได้เนื่องจากให้มีรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองได้นั่นเองครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีกับผู้ประกอบการเองด้วยนะการหาแนวทางค่ะเมื่อเขาประกอบจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะประกอบเป็นธุรกิจโรงแรมมานานแล้วแต่เมื่อตรวจสอบว่าการดัดแปลงบ้านเป็นโรงแรมแบบนี้ไม่ทำได้ไม่ถูกตามตัวบทกฎหมายทำให้ถูกกฎหมายเป็นผลดีกับผู้เข้าพักด้วยนะคุณ
ครับ ครับ
รวมถึงผู้ประกอบการเองค่ะพร้อมกันนี้ได้แนะนำให้ผู้ประกอบการทำการแก้ไขอาคารให้เข้ากับกฎกระทรวงว่ามีเรื่องใดที่ต้องควบคุมบ้างอาทิเช่นการป้องกันอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้จำเป็นต้องมีมากๆค่ะรวมถึงเรื่องของความสะอาดสุขอนามัยด้วยเพื่อให้ธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กเข้ามาอยู่ในกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวรวมถึงสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอีกด้วยค่ะนี่แหละค่ะภาพบรรยากาศการประชุมหารือร่วมกันนะว่าจะมีแนวทางตรงไหนที่ช่วยเหลือให้เขาเนี่ยเป็นโรงแรมที่อาจจะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะสุขลักษณะความสะอาดเพราะเราต้องท่องเที่ยววิถีใหม่คุณการที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวพักโรงแรมขนาดเล็กแบบนี้แล้วเป็นการกระจายรายได้แต่เขาก็ต้องมีความสะอาดที่ทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจแล้วจะเดินทางเข้าไปพักกันด้วยค่ะ
ครับ